เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็ไปถ่ายทันที เพราะฉะนั้นคุณภาพของคลิปจะแย่มากๆ และคลิปนี้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีเพียงแค่ครึ่งหลังเท่านั้น ส่วนครึ่งหน้าล่ะพี่อ่าผมถ่ายไม่ทัน เพราะว่าผมไปกลางงาน ส่วนการตัดคลิปนี้นั้น ผมจะบอกได้เลยว่าโคตรหลอยถ้อยมากๆ เพราะว่าไม่เคยตัดได้แย่ขนาดนี้มาก่อน แต่อย่างไรก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รอ หากใครชื่นชอบในเกม Fortnite คงจะไม่พลาดช่องดีๆแบบนี้ นั่นคือช่องเลียมซิกช่องนี้เป็นช่องแนว cast เกม และเกมส่วนใหญ่ที่ cast ก็เป็นเกม Fortnite มีทั้งการรีวิว skin ใหม่ และการเล่นแบบสนุกสนาน หากใครชื่นชอบเกม Fortnite อย่างแท้จริง คงจะไม่พลาดช่องดีๆแบบนี้อย่างแน่นอน ฝากไว้ติดตามด้วยนะครับ
มาครับ มาลองเสี่ยงกัน เสี่ยงสักนิด จิตแจ่มใส ตอนนี้เราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ มาห้าใบนะครับ
ห้าใบห้าใบ
ร้อยครับผมจัดไปครับผม ครับ
ดูครับเช็คดูครบไหมขอให้โชคดีจักรยานเป็นของท่านครับ โอ้ยพอดีไร
มา
จักรยานเหลืออยู่ครับ
โอ้ ไหนแล้วนะ ห้าใบครับซุ่มให้ผมเลย ดูกันนะครับหนึ่งร้อยบาท เกลือไม่เกลือผงชูรสแน่นอน เอาละครับเปิดให้ผมเลยครับ เปิดได้เลยครับเปิดได้เลยครับลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยถ้าเกิดว่ามาตอนเช้านะครับมันจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มันลดลงไปแล้วนะครับ หมอนหมอนนะครับมาแล้วหมอนเออสโลงผู้สูงวัยนะครับคุณแม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนขอละจักรยานสักคัน ป้ามาแล้วหวดนึ่งข้าวเออหม้อทะลุข้าวสารจังหวะนี้อันสุดท้ายอันสุดท้ายครับหลวงพี่ขอเด็ดๆดวงๆอย่าอย่าอย่ามือสั่นดิครับอย่ามือสั่นดิ เบิบหมอนครับมา คุ้มแล้วทำไมก็คุ้มแล้วโอเคให้เนี้ยคุ้มเลยขอบคุณครับ ตอนนี้เราไปหาแม่กันนะครับแม่น่าอยู่แถวๆนี้หาก่อนไม่รู้อยู่ที่ไหน นี่ครับหมอนสองจัดไว้ให้แล้วหมอนสองครับหมอนสองอันนั้นแม่นะครับแม่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับผม เออ สโลปหน่อยรุ่นแล้ว ไปหาร้อยแล้วไอ้ ผมเบิดไปร้อยนึง <laughs> เดี๋ยวหลวงพี่ผมอยู่ดีหลวงพี่อยู่ดี ครับโอ้ เนี่ยได้ของมาแล้ว เอาแม่ เนี่ย เอาให้แม่ครับเฮ้ยอย่างน้อยเราไม่เกลือขนาดนั้นจัดไปครับอีกสักใบแล้วกันเดี๋ยวไปดูก่อนขอแก้ตัวขอแก้ตัวขอแก้ตัวครับขอแก้ตัวนิดนึงครับขอแก้ตัวนิดนึง just a moment ขอบคุณครับผม just a moment รอแป๊บหนึ่งลุงพี่ ห้าใบครับ เรียกผมเลย random random ขอ random ครับขอสุ่มดีๆตอนนี้หลวงพี่เลือกหาแล้วตรงนี้มีการปีนขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ม้วนหาหน่อยอยู่กลางต้นอยู่กลางต้นแล้วเอื้อ มาแล้วหลวงพี่แก่เลยครับ อืมแก่แบบคูลๆครับหลวงพี่ ขอเน้นๆ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์หลวงพี่ว่าจะได้รางวัลที่หนึ่ง
มาครับ
ว่ามั่นใจกันจำว่าได้ <laughs> จำว่าได้
ทีมงานลงทุนมาครับ เสียยัดนุ่น
เออมาแล้วมาแล้วแค่นี้ก็คูลแค่นี้ก็คูลแล้วเนี่ย มา การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้มาครับอีกอันหนึ่งคือ เฮ้อ ซากอะไรนะซาดผือโอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนี่ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนี่ เอาละครับผืนละร้อยหกสิบแค่นี้ก็คุ้มนะครับกำไรกำไรต่อไปเป็นกำไรล้วนๆนะครับ ในวันนี้หลวงพี่หลวงพี่
เอาให้สุขภาพแข็งแรงก็แล้วกัน
เฮ้บอะไรครับ ผงชูรสว่าแล้วเชียวไม่ได้เกลือไอโอดีนไม่ได้เข้าปากครับผงชูรสแทนแล้วจังหวะนี้หัวล้านแน่นอน
Nope.
ต่อไปหลวงพี่หลวงพี่ขอเน้น
สาธุเป้าเหรียญครับเป้าเหรียญโอ้ยแต่ว่าผมว่าแม่นดีเนี่ย
ๆฮึบ ฮึบ ฮึบหมอนจังหวะนี้คุ้มคุ้มเน้นอยู่เน้นอยู่คุ้ม
ยี่สิบบาทห้าใบร้อยครับ
ตอนนี้เราได้หมอนนะครับเรามีสากมีเสื้อมีเสื้อยัดนุ่นอะไรต่างๆนะครับเฮ้ย มีลุ้นมีลุ้นเออ ชุดมาม่าโอ้โหจบเลย <laughs> ถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้มเป็นการทำบุญไปนะครับ เมื่อพูดถึงงานลอยกระทงนะครับแล้วก็ต้องไม่พลาดนะครับ signature อย่างหนึ่งนะครับ ของงานลอยกระทงที่เราจะเจอกันทุกๆครั้งนะครับนั่นก็คือ อาอาชีพเด็กเก็บเหรียญนะครับที่ของผมก็มีนะครับอันนี้เป็นระบบบ่อปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับการลอยกระทงเป็นอาชีพที่ อยู่ยงมาจนถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคสมัยก็ตามนะครับไปแล้วครับไปแล้วหนึ่งฮึบฮึบฮึบจังหวะนี้ ฮึบ เป็นอาชีพที่ทรงคุณค่านะครับ มีมาอย่างช้านานแต่ว่าถ้าเกิดไปยุคสมัยผมนี่ต้องไหว้นะครับจังหวะนี้นี่หนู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 พี่ถามหน่อยครับพี่ถามหน่อยครับ ได้ได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับเก็บยอดเท่าไหร่แล้วเอา อาชีพทรงคุณค่านะครับแล้วก็มี signature นะครับผมอย่างหนังนะครับมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ ก็ที่นี่เราก็เป็นสถานที่ชนบทนะครับแต่ว่าเรามีหนังกลางแปลงนะครับที่ เด็กสมัยใหม่ไม่รู้จักนะครับรู้จักแต่หนังโรงนะครับอันนี้คือหลายคนเลยนะครับผมหนังกลางแปลงนี่ก็นานแล้วนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มีคนมาทาบทามมานะครับเจ้าว่าทาบทามมานะครับจ้างมานั่นเองนะครับนี่คือ signature อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากต้นไอ้สอยดาวนะครับกล้องก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันถ่ายตอนกลางคืนนะครับขอบอกตรงๆนะครับคือกูขึ้นมาบนนี้ทำไมวะเนี่ย ขาสั่น ขาสั่นนะครับไม่กล้าขึ้นที่สูงตอนนี้อยู่บนชั้นสองนะครับของอ่าศาลานะครับอ่าเรียกว่าชั้นสามเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันสูงชิบหาย นะครับผมโอ้โหมุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าจะลงแล้วนะครับตอนนี้ไม่ไหวนะครับผมไม่กล้าขึ้นที่สูงนะครับผม โอเคลงไปดีกว่านะครับ โอเคครับผมมาสรุปยอดกันนะครับ ก็ตั้งแต่ที่เราไปทำการจับกาชาปองนะครับ ก็ทั้งหมด สองร้อย บาทนะครับ เราได้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็เสื้อพับนะครับที่เราได้มานะครับ แค่ตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ราคานี่ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็เราได้นะครับผมในอีกส่วนหนึ่งก็คือ นี่ศาสตร์ตรงนี้นะครับไม่ใช่ศาสตร์พับหรอกมั้งเนี่ยอย่างที่สองก็เป็นในส่วนของศาสตร์นะครับผม <laughs> ขอใช้ภาษาอีสานนะภาษากลางไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเสื่อนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราได้อ่าในส่วนของ หมอนนะครับผมทั้งหมดสามลูกนะครับนี่มีหมอนสามลูกหนึ่งนะครับสองนะครับผมเรียกว่าคุ้มนะฮะ <laughs> คุ้มอยู่นะฮะ นี่ก็ถือว่าทำบุญทำทานกันไปนะครับผมแน่ก็ ทำไปเล่นไปแล้วเนี่ย แล้วก็ได้หม้อโลนะครับผมร้อยสามสิบห้านะครับเรียกได้ว่าคุ้มคุ้มสองร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านในนี้นะครับก็จะเป็นอ่า อันนี้เป็นกางเกงนะครับพอดีว่าแม่เอาไปเปลี่ยนนะครับแม่ไม่อยากได้ของที่จับได้นะครับผมแม่เอาไปเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ผมได้ข้าวสารมาด้วยนะครับ นี่ ถ้ามีตา I have ซี พี ยู นี่จะพีคมากเลยนะครับ แล้วก็มีผงชูรสนะครับผมงานวัดงานอะไรพวกนี้เขาจะไม่เอาเกลือมาใช้เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แต่ว่าจะใช้เป็นผงชูรสรสดีแทนกาแฟพวกนี้นะครับ แล้วก็เหล็กไฟ นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมกับผมนายมิสพี ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเซียวเกนครับ